สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ติดตามทุกคนเลย นะครับ วันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศ 5451 นะครับ หลังที่ปลูกวันที่ 21-22 ตุลาคม นะครับ ดังคลิปที่ผมพูดไว้นะครับ ว่าตุลาพาจน เราจะมาดูลักษณะข้าวที่เราปลูกเดือนตุลาผลผลิตจะได้ดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่ม อัดน้ำนมเข้าเมล็ดแล้วนะครับ ก็มีความสวยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ ยังไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับ จากที่ทำมา หรือว่ารวงเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราจะมาบอก ปัญหานะครับ ปัญหาที่เราปลูกเดือนตุลาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ จากที่ผมได้ปลูกมานะครับ ปัญหาที่เราพบเจอมากที่สุดคือ ปัญหาแรกเลยก็คือข้าว หลังจากออกรวงมาเนี่ย นะครับทำไมเขาถึงบอกว่าห้ามปลูกตุลาคม เพราะถ้าเราปลูกตุลาคมเนี่ย ข้าวเราจะไปออกช่วงประมาณพฤศจิกานะครับ หรือประมาณกลางๆพฤศจิกาถึงเดือนธันวานะครับ ผลที่เราจะได้รับก็คือว่ารวงข้าวเนี่ยเราจะโดนลมนะครับ หรือช่วงที่ผมบอกไว้ว่าลมโยกนะครับ ลักษณะรวงก็จะตากเกสรไม่สำเร็จบ้างสำเร็จบ้างนะครับทำให้ข้าวมีอาการขี้ลีบนะครับ ข้าวไม่เต็มโครงไม่เต็มเมล็ดนะครับ ไม่เต็มน้ำไม่เติมน้ำตมน้ำนมไม่เต็มเมล็ดนะครับ ก็ดังภาพที่พวกท่านเห็น ข้าวมันก็จะมีเมล็ดที่ไม่เต่งไม่ตึงไม่สวยนะครับ ทำให้ผลผลิตเราอาจจะลดลงไปถึงกับ 10-20% กันเลยนะครับ จากจะได้ไร่ละเกียนก็อาจจะเหลือแค่ 70 ถัง 60 ถังนะครับ เขาถึงได้บอกว่าหว่านตุลาพาจนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลผลิตกันแล้วกันว่ามันจะได้หรือว่ามันจะเสียนะครับ ก็ผมพลาดอยู่หนึ่งอย่างด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้เพียงพอที่จะปลูก 5451 อันนี้ต้องยอมรับโดยตรงเลยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า 5451 เนี่ยที่เขาบอกว่าอายุ100วัน100วันเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอายุผมมองอ่ะมันก็แค่ 95 นะครับ ไม่เกิน100วันประมาณ 98 วัน ลักษณะการดูแลการเอาใจใส่ก็น่าจะเข้าตำรา 61 เลยนะครับ จริงๆผมจะต้องใส่ปุ๋ย 15 นะครับ แล้วก็ 30 แล้วอีกทีก็ 45 นะครับ แต่อันนี้ผมดันไปใส่ปุ๋ยผิดนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าข้าวเนี่ยมันมีอายุจะไปท้องตอน 60-70 วัน แต่จริงๆแล้วมันท้องตอน 55 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ใส่ปุ๋ยผิดเวลาไปหน่อย นะครับ ลักษณะแมลงนะครับ ลักษณะแมลงเชื้อราจากที่ผมทำมานะครับ ก็ไม่พบไม่เจอนะครับ เรื่องบ่งเรื่องบัวก็มีแต่ยาเอาอยู่นะครับ การดูแลเอาใจใส่ที่ดูแลมาก็ใครที่จะปลูก 5451 ก็ ปลูกได้เลยนะครับแล้วก็ตามคลิปมาได้เลยการดูแลรักษาเอาใจใส่ก็ตามคลิปมาเลยนะครับข้าวก็จะมีลักษณะดังภาพที่พวกท่านเห็นนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าผมเป็นพวกที่ชอบลองนะครับเดือนที่เขาว่าห้ามปลูกผมก็จะปลูกนะครับ แล้วตอนนี้ก็เตรียมวิทน้ำนะครับจะทำใหม่แล้วนี่นะครับ จะทำใหม่ก็ว่าจะทำ10 ไร่คิดไปคิดมากลัวน้ำไม่พอก็จะทำแค่5 ไร่นะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะลองเหมือนกันนะครับว่ามกราเนี่ยก็จะพาจนอีกตามเคยไหมนะครับ ก็อย่างคลิปที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่า ใครที่จะปลูกในช่วงตุลาคมเนี่ยให้เว้นไว้ก็ดีนะครับช่วงประมาณ ตุลาคม1 เดือนเนี่ยจะไถหมักก็ดีจะไถอะไรก็ดีหมักไว้ก่อนนะครับจะเพิ่งทำเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะมาเสี่ยงดังที่ผมเป็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือรวงข้าวมันก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยปลื้มนะครับพูดง่ายๆการดูแลเอาใจใส่มันง่ายก็จริงนะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยตั้งแต่ที่ผมทำ5451มาเนี่ยดีทุกอย่างนะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมด มันดันไปเสียตรงนี้นะครับตรงช่วงที่ข้าวเนี่ยมันมาออกจังหนาวนะครับจังหนาวจังร้อนความหมายนั้นก็คือว่า ออกรวงไม่สุดนะครับออกรวงมาแค่ครึ่งเดียวหรือรวงไม่ยาวนะครับให้คิดดีๆว่ารวงมันจะไม่ยาวเขาถึงได้บอกว่าตุลาเนี่ย มันได้ผลผลิตไม่ดีเพราะว่ารวงเนี่ยจากเราจะได้100 เม็ดเนี่ยกลับกลายเราเหลือแค่60-70 เม็ดนะครับ เพราะว่ารวงมันจะสั้นลงนะครับอุณหภูมิมันไม่ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งระยะการตากเกสรก็เหมือนภาพที่พวกท่านเห็นลมมันจะแรงมากนะครับแรงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วง เราเก็บเกี่ยวข้าวมะลิเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำให้ปลูกก่อนตุลานะครับปลูกก่อนตุลา 10-20 วันจะดีที่สุดนะครับข้าวจะได้ไล่ละเกียนหรือได้เนื้อกว่านี้นะครับอันนี้มันปลูกตุลานะครับคือ20 ตุลาก็มาโดนลมเต็มๆตอนออกนะครับ ส่วนเป็นช่วงมกราก็จะให้ปลูกพฤศจิกาธันวาปลูกได้เลยนะครับ แล้วข้าวพวกท่านจะได้ไล่ละเกียนเหมือนกันนะครับได้เนื้อแต่ถ้าปลูกมกราก็ต้องเสี่ยงเหมือนที่ผมกำลังจะรับความเสี่ยงให้พวกท่านเห็นว่ามันจะสมคำล่ำลืออีกไหมนะครับตุลาพาจน มกราก็จะไปออกจังร้อนนะครับ หรือคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปบางทีมันก็อาจจะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยถ้าเราคำนวณข้าวอายุสั้นอายุยาวเนี่ยอย่างเช่นเราปลูกมกราเนี่ยเราให้คำนวณอย่างนี้นะครับว่าข้าวออกรวงตอนตากเกสรเนี่ยมันจะไปกระทบร้อนไหมอย่างนี้นะครับ หรือเราปลูกข้าวอายุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนออกเนี่ยจะไปกระทบลมไหมกระทบร้อนไหมหรือกระทบฝนไหมเนี่ยคิดแค่นี้ครับตอนที่เขา แทงหางปลาทูท้องบางแล้วออกมาเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราคำนวณได้ตรงนั้นนะยังไงเราก็ได้ผลผลิตดีนะครับ วิธีการดูแลรักษาผมก็บอกมาหมดแล้วนะครับทุกสายพันธุ์ทุกคลิปลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถ้าเรา ฉีดยาใส่ปุ๋ยตามเวลาที่ผมบอกในคลิปไว้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ลักษณะใบข้าวอะไรมันก็ เป็นไปตามฤดูกาลของเขานะครับ บางทีเราจะให้มันดีให้มันกิฟทุกอย่างเลยอ่ะมันคงไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเราปลูกเขาเรียกว่าเราปลูกไม่ตรงฤดูกาลเขานะครับ ส่วน5451ใครที่คิดจะปลูกเนี่ยผมบอกเลยว่าใส่ปุ๋ยเร็วนะครับน้ำก็อย่าขาด คือถามว่าผมพลาดตรงไหนหนึ่งผม ทำเปียกสลับแห้งด้วยแปลงเนี้ยนะครับไอแปลง8ไร่ผมเนี่ยดันไปทำเปียกสลับแห้งเพราะทุกทีผมทำข้าวอายุสั้นผมจะไม่มีเปียกสลับแห้งนะครับเพราะว่า ตอนเราใส่ปุ๋ยเราฉีดยาผมก็จะปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติถึงเวลามันก็จะต้องใส่น้ำไปแล้วคือมันแทบจะแห้งได้ไม่เกิน2วันนะครับแต่อันนี้ผมดันปล่อยแห้งไปถึงกับ10วันเลยนะครับในช่วงที่ข้าว 35-40 กว่าวันแล้วผมไปหว่านปุ๋ยตอน50กว่าวันคือช้านะครับทำให้ข้าวมันมีปัญหา นี่ตรงนี้ก็คือลักษณะข้าวที่ผมปักดำไว้เห็นไหมครับตรงนี้จำได้ไหมครับที่ข้าวตรงนี้ผมแหว่งแล้วผมปักดำเห็นไหมครับมันจะยังไม่ออกครับเหมือนคลิปที่ผมพูดไว้คลิปที่แล้วนะครับ ว่าข้าว ตรงไหนที่เราปักดำเนี่ยจะออกทีหลังนาที่เราหว่านนะครับ หรือถ้าท่านไหน ลองก็ได้นะครับคือพวกท่านดำก่อน10วันเนี่ยผมหว่านช้ากว่าพวกท่าน10วันเนี่ยผมเกี่ยวก่อนนะครับลองได้ มันเป็นพื้นฐานนะครับแต่นาดำจะได้ดีกว่าเพราะว่าการดำเนี่ยข้าวแตกกอดีแตกกอดีเพราะอะไรก็เพราะว่าเราเนี่ย ดึงรากถอนรากมันขึ้นมานะครับ ถ้านาหว่านเราเนี่ยสามารถทำตรงไหนให้รากมันขาดนะครับหรือว่าเราเดินไปเหยียบตรงไหนเนี่ยข้าวจะแตกกอและรวงใหญ่ดีตรงนั้นนะครับลองสังเกตดูไม่งั้นพวกท่านลองอย่างนี้ก็ได้ลองเอาไม้หรือเอามีดกรีดรอบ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 ต้นข้าวตรงไหนก็ได้ให้รากมันขาดนะครับ มันก็จะแตกกอดี คล้ายๆที่เราตัดอ้อยแล้วนะครับตัดอ้อยเสร็จแล้วเราเอาคลิปเปอร์ลงคูดรากทิ้งแล้วให้มันแตกรากขึ้นมาใหม่ฝังปุ๋ยเนี่ยเห็นไหมครับข้าว อ้อยมันจะมีลักษณะแตกกอดีมากนะครับเห็นไหม ข้าวก็เหมือนกันนะครับนาดำมันมีการพรวนมันมีการทำลายรากอยู่ตลอดเวลานะครับลองสังเกตดีๆนะครับตั้งแต่ดำเนี่ยรากเขาก็มีการขาดแล้วนะครับมีการเสียหายแล้วเขาก็จะพยายามดูแลแตกรากแตกแขนงขึ้นมาใหม่เพื่อรักษาต้นเอาไว้นะครับ ส่วนนาหว่านเราเนี่ยเราไม่มีการทำให้รากเขาเสียหายเลยนะครับหรือว่าทำกันมาเนี่ยเราไม่เคยมีการกระทบกระเทือนต่อรากข้าวเลยข้าวก็ถึงได้ไม่เกิดรากใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมถึงได้บอกว่านาดำเนี่ย รากมันเสียหายอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแม้แต่เราเดินเราพรวนมันก็เสียหายอยู่ตลอดมันถึงได้แตกกอรวงใหญ่นะครับการเปียกสลับแห้งถึงได้ใช้กับ นาหยอดหรือว่านาปักดำดีกว่านาหวานนะครับนาหวานมันใช้การแออัดอยู่แล้วนะครับในการสู้กับพวกนี้นะครับ ก็วันนี้ก็พูดคุยนะครับพูดคุยเกี่ยวกับ ปัญหานะครับที่ผมพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็อาจจะไม่มีสาระอะไรบ้างนะครับสำหรับทุกท่านผมก็แค่พามาชมนะครับอันนี้ก็ขึ้นน้ำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะหมักไว้3วันนะครับถึงจะเริ่มไถ ก็ไถเองตามเคยนะครับเหมือนที่บอกไว้นะครับเราทำเองเราลงมือเองเราต้องเข้าใจดินนะครับ ก็วันนี้ก็ฝาก ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับอาจจะมีความรู้บ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่นะครับไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อฟังคลิปที่มีประโยชน์ต่อไปทุกๆวันนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ